คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่แปลงร่างในโรงเรียนนะ EP ที่ 3 แล้วนะสิ กูว่ากูน่าจะมาผิดเรื่องนะ เอาใหม่เถอะ โอเคครับพี่
涙が溢れる。
กูว่าพวกเราพอเถอะ
ライダータイム。
仮面ライダージオトリニティタイム。三つの力仮面ライダージオトリニティ
トリニティ。フィニッシュタイム。
อันนี้มันคืออะไร
トリニティタイムブレイクバースト。